สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆครับสมาชิก ใหม่ทุกคนครับ วันนี้ผม พ่อเต็งหนึ่งนะครับ นักคำนวณหวยหน้าใหม่นะครับ จะพามาดูสูตร 10 หน่วยบน 2 สูตรนะครับ มาเริ่มกันสูตรที่ 1 นะครับ เราจะใช้ผลรางวัลที่ 1 นะครับ ใช้หลักแสน 3 ครั้ง หลักหมื่น 2 ครั้ง หลักพัน 3 ครั้ง แล้วก็หลัก10ล่าง 3 ครั้ง หลักหน่วยล่าง 1 ครั้งนะครับ บวกผลรางวัลก่อนนะครับ 1บวกกัน 3 ครั้งได้ 3 6บวกกัน 2 ครั้งได้ 2 9 บวกกัน 3 ครั้งลงท้ายด้วย 7 ครับ 6 บวกกัน 3 ครั้งลงท้ายเลข 8 ครับ 3บวก2ได้ 5 5บวก7ได้ 12 12บวก8ได้ 20 20บวก2ได้ 2 ครับ จะได้เด่นตัวที่ 1 คือเลข 2 เด่นตัวที่ 2 คือเลข 3 นะครับ ก็ผลรางวัลออก ผลรางวัลออก 4 5 3 นะครับ บน 3 ก็มานะครับ งวดต่อมาครับ6บวก2ได้ 8 8บวก0ได้ 8 8บวก3ได้ 11 11บวก1ได้ 12 ครับ ก็ได้ 2 กับ 3 อีกแล้ว ก็งวดต่อมาผลรางวัลออก 782 นะครับ 2 ก็เข้าอีกแล้วครับ งวดต่อมาครับ2บวก4ได้ 6 6บวก3ได้ 9 9บวก8ได้ 17 17บวก1ได้ 18 ครับ จะได้เด่น 8 กับ 9 นะครับ ผลรางวัลออกครับ 4 7 8 8 ก็มาครับ งวดต่อมาครับ7บวก2ได้ 9 9บวก5ได้ 14 14บวก7ได้ 21 ครับ 21บวก1ได้ 22 ครับ ก็ได้ที่ 2 กับ 3 ครับ เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว ผลรางวัลออกครับ 812 นะครับ เลข 2 เข้านะครับ งวดต่อมาครับ9บวก4ได้ 13 13บวก0ได้ 13 13บวก2ได้ 15 15บวก6ได้ 21 ครับ ก็จะได้เด่นที่ 1 กับ 2 นะครับ งวดต่อมาครับ ผลรางวัลออก 202 ครับ 2 ก็เข้าอีกครับ งวดล่าสุดนะครับ เป็นงวดที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ1บวก4ได้ 5 5บวก1ได้ 6 6บวก8ได้ 14 14บวก6ได้ 20 ครับ เด่นตัวที่ 1 ครับ เป็นเลข 0 เด่นตัวที่ 2 ก็เป็นเลข 1 ครับ ก็อันนี้ เลข 3 เข้านะครับ 453 งวดนี้เลข 2 เข้านะครับ 782 งวดนี้เลข 8 เข้านะครับ 478 งวดนี้เลข 2 เข้านะครับ 812 งวดนี้เลข 2 เข้านะครับ 202 16 ตุลาคม นี้นะครับ จะเข้า0หรือ1ครับ แล้วเราจะพามาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็น10ในบนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ใช้เลขหน้าครับเลขหน้าครั้งที่1นะครับ เลขหน้าครั้งที่1ของงวดที่ออก169530นะครับเลขหน้าคือ261ครับ ก็เอาเลขหน้าครับหลักร้อยกับหลักสิบมาบวกกันนะครับ2บวก6ได้8ครับ8ครับเป็นเด่นตัวที่1ครับ เปลี่ยนปากกากัน บวกด้วย5ครับ ลงท้ายด้วย3ครับ เด่นที่8กับ3นะครับ ผลวันออกครับ4 5 3นะครับ3เข้านะครับ งวดต่อมาครับเลขหน้าเป็น268ก็จะได้เด่นที่8กับ3อีกครับ ผลรางวัลออกครับ478ครับ8เข้านะครับ งวดต่อมาครับเลขหน้าครั้งที่1เป็น431ครับใช้4กับ3บวกกันนะครับเป็น7ครับ เด่นตัว1ครับเป็นเลข7บวก5ครับ เด่นตัวที่2ก็คือเลข2ครับ ผลรางวัลออก812นะครับ2เข้านะครับ งวดต่อมาครับ เลขหน้าคือ521ครับ ใช้5กับ2บวกกันครับเป็นเลข7นะครับ บวกด้วยแต้ม5ครับ เป็นเลข2ครับ ผลรางวัลออกครับ202นะครับ2เข้านะครับ งวดต่อมาครับ บอกผลผิดนะครับงวดนี้ที่ได้7กับ2นี่ออก812นะครับ เลข2เข้า งวดต่อมาครับ งวดที่ออก 320 812นะครับ เลขหน้าคือ699ครับ ใช้หลักร้อยกับหลัก10นะครับ6กับ9บวกกันได้15ครับ ตัวที่1คือ5นะครับ บวกเพิ่มไป5แต้มนะครับ ก็ได้เลข0นะครับ ผลรางวัลออกครับ202นะครับ0ก็มาในหลัก10นะครับ งวดล่าสุดนะครับ งวดที่16ตุลาคมครับผลจะได้เลขอะไรครับมาดูครับ เลขหน้าครั้งที่1นะครับ ได้355ครับ3บวก5เป็น8นะครับเด่นตัว1ก็คือ8บวกไป5แต้มนะครับ เด่นตัวที่2ก็คือ3นะครับ แล้วก็จะได้แล้วครับ10หน่วยบน อันนี้4 5 3 3เข้า7 8 2 8เข้า4 7 8 7เข้า8 1 2 2เข้า2 0 2 0เข้าครับ ครับวันนี้เราได้8กับ3นะครับ มาเทียบกับสูตรที่1ครับ สูตรที่1ได้0กับ1ครับ สูตรที่2ได้8กับ3นะครับ ก็จะจัดชุดที่ เปลี่ยนปากกาก่อนปากกาแดงแล้ว ขออภัยด้วยนะครับมือใหม่ครับ ส่งตัวครับส่งตัวบน08 03 18 13นะครับ ส่งตัวบนของเรา ก็จะได้ที่08 03 18 13นะครับสำหรับเลข2ตัวบนประจำวันที่16เดือน10นะครับตุลา ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้สูตรเดินต่อนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นักคำนวณมือใหม่ ท่านใดเอาสูตรไปใช้ก็แคปได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันครับ ขอโชคดีครับ